ขับต่อไปอีก 3.9 กิโลเมตร
เราก็มีความหวาดกลัวอยู่แล้วว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันอันตรายมากบนท้องถนนสำหรับคนที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็เลยคิดว่ามันไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราแล้วก็เกิดขึ้น2ครั้งในวันและเวลาที่ใกล้เคียงกันค่ะ
เพราะว่าระหว่างจากเนี้ย
รถ
บ้านเกือบทุกหลังบริเวณเนี้ย ก็เกิดอุบัติเหตุกับรถของเขามาแล้วด้วย
ใช่
ซึ่งของเรานี่น่าจะเป็นเคสสุดท้ายที่เกิดขึ้น
เคสล่าสุดนะเคสล่าสุด
ใช่คือล่าสุดอะพูดง่ายๆแล้วก็
อา คือเขาโดนกันมาหมดแล้วทุก
เขาโดนกันมาหมดแล้วใช่
ใช่บริเวณนี้คือโดนมาหมดแล้วค่ะ
เกือบทุกบ้านเลยบริเวณเนี้ยค่ะ แล้วก็ไหนจะคนที่สัญจรจากที่อื่นมาแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ด้วย แล้วก็ เหมือนเราอะทำค้าขายอย่างเงี้ยลูกค้าจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาจอดเพราะว่าเขากลัวอุบัติเหตุซึ่งมันเป็นผลระยะยาวที่เราได้ที่กระทบกับเรามากๆเราก็จะ
คือ
อืม
ขายของไม่ได้แล้วเหมือนถ้าเรานอนอย่างเงี้ยถ้าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บมันจะเสียงดังเหมือนระเบิดเลย ซึ่งมันก็นอนมันนอนไม่ได้จริงๆจริงๆเหมือนบ้านอื่นเขาก็คืออยู่ติดๆกันเขาอยู่ตรงกลางมันจะไม่ได้ยินชัดเหมือนบ้านเราเพราะบ้านเรามันอยู่แบบคือติดหลังสุดท้ายเลยมันก็แบบมันจะเสียงดังที่สุดแล้ว
อืม อืม รถเสียหายหนักไหม
เสียหายหนักค่ะหายไปครึ่งคัน
ขึ้นคัน
ก็ใจหายเหมือนกันเพราะว่ามาถึงแบบสภาพรถเราเพิ่งขับรถมาเพื่อให้จอดกะว่าจะไม่จอดหน้าร้านเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเรา จะรู้สึกยังไงแล้วอุตส่าห์ขับเลื่อนไปไว้ข้างหน้าสรุปก็คือมันก็เกิดขึ้นได้ เพียงแค่เสี้ยววินาที มันหนักจริงๆอะ
คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากให้มองในหลายๆด้านเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะ จะไปโทษว่าฝั่งที่เป็นผู้ขับขี่ฝั่งเดียวแต่มันต้องมองหลายๆหลายๆด้านอีกว่ามันเกิดจากตอนนั้นฝนตกมีน้ำขังมีดินที่มันมาอยู่บนท้องถนนทำให้มันได้มันสาเหตุมันได้หมดเลยค่ะมันอยากให้มองไม่อยากให้พุ่งเป้าไปที่เขาแล้วคือ
ถนนลื่นใช่ ใช่ ต้องช่วยกันแก้ไขทุกหน่วยงานอะ
เหมือนคนที่เขามาประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็ยังได้ชดใช้ให้กับเราแต่ว่า ถ้าเหมือนในเรื่องของเขาที่เขาต้องมาพบเจออะไรแบบเนี้ยทั้งๆที่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ผิดจริงๆอะเขาจะสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้างตรงนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปทำยังไงได้บ้าง
ใช่
ใช่เหมือนเราที่เราเจอเนี่ยในส่วนของเราเนี่ยคือเขาก็ต้องรับผิดชอบของในส่วนของเราอยู่แล้วแต่ในส่วนของเขาที่เขาสามารถเรียกร้องพื้นที่ถนนไม่ปลอดภัยหรืออะไรต่างๆ มันก็จะช่วยอะไรที่มันออกไปได้มากมากกว่านี้ไหม
เราอยากจะให้หน่วยงานไหนเข้ามาเยียวยามั่งครับ
ก็ต้องทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเราก็ต้องฝากไว้ด้วยเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเริ่มจากตรงไหนมันเกี่ยวกับหน่วยงานไหนบ้างที่จะต้องแบบออกมาช่วยรับผิดชอบกันตรงนี้
แล้วก็เลย ใช่ใช่ ว่าอันไหน ตรงไหนที่เกี่ยวข้องบ้าง
มันต้องคุยกันค่ะถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างไปคุยกันเองมันจะไม่รู้เรื่อง มันต้อง ระดมอะระดมแต่ละหน่วยงานเพื่อที่จะมาคุยกันปรึกษากัน
แล้วก็ ให้มีเสียงของประชาชนที่อยู่ในละแวกเนี้ยเข้าไปมีส่วนที่ในเป็นการข้อคิดของเขาว่าเขาจะปรับปรุงแก้ไขยังไงเพราะว่า
ใช่
เขาเป็นคนที่อยู่ตรงนี้โดยตรงเลยอยู่ตรงนี้เจอและพบประสบเหตุทุกคนเลยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ